สวัสดีครับ ผมตู่ดวันนะครับ วันนี้ผมพาทุกคนมารู้จักกับ Retay 84FS นะครับผมเป็นปืน Blank Firing Gun นะครับผมไฟออกปากกระบอกนะครับผมตัวปืนถอดแบบเอกลักษณ์มาจากปืนจริง beretta 84FS Cheetah นะครับผมไซส์เรียกว่า Compact Size นะครับผมเป็นระบบ Double Action นะครับผมสามารถที่จะเหนี่ยวยิงได้ทันทีนะครับผม magazine นะครับผมบรรจุอยู่ที่ เก้า นัดนะครับผมบรรจุจริงประมาณ แปด นัดเพราะว่านัดที่ เก้า ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันเยอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดู feeling ของการยิงกันก่อนเลยนะกันนะครับผมว่า Retay 84FS นะผมจะให้ความรู้สึกเป็นอย่างไรนะครับผมโอเค
มาชมกันเลยนะครับ
Retay 84FS นะครับโอเค อรรถรสในการยิงค่อนข้างที่จะสมจริงเลยนะครับผม ผมว่ามันสมจริงมากนะครับผมสมจริงมากนะครับ โอเค ทีนี้กลับมาพูดที่ตัวปืนต่อนะครับผม Retay นะครับผมทำออกมามีทั้งหมด สี่ สีนะครับ มีสีดำนะครับผม สีเงินเงา สีเงินด้าน แล้วก็เงินทองที่เรียกว่าซาตินนั่นเองนะครับผม ในส่วนของ grip นะครับผม ถ้าเป็น standard จะเป็น grip พลาสติกสีดำแบบนี้นะครับผม ถ้าเป็นรุ่นพิเศษนะครับผมจะเป็นไม้แท้แล้วก็จะมีโลโก้ของ beretta นะครับผม แล้วก็จะมีรุ่นที่มี marking นะครับผมอยู่บริเวณข้างสไลด์นะผม marking ของ beretta เลยนะครับผมยิงลายลงมาบนเนื้อของสไลด์ซึ่งจะมีอยู่ในรุ่นที่เป็นตัวสีเงินเงานะครับผมแล้วก็ตัวสีดำนั่นเองนะครับผม กลับมาเรื่องของการยิงก่อนนะครับผมเมื่อสักครู่เนี่ยผมโหลดไปที่ แปด นัดนะครับผมก็ยิงค่อนข้างเพลินนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองยิงต่อเนื่องนะครับผมสอง magazine นะผมดูว่าปืนสามารถที่จะ ยิงได้อย่าง smooth นะครับหรือไม่นะตอนนี้ผมก็เริ่มบรรจุกระสุนนะครับ ทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับผม Retay 84FS นะครับผมช็อตยิงต่อเนื่องนะครับผม ว่าจะให้อรรถรสหรือว่าให้อารมณ์ยังไงกันบ้างนะครับผม ขออนุญาตใส่หูฟังแล้วก็แว่นตา safety ก่อนนะครับ Retay 84FS โอเคนะครับผม นะครับยิงต่อเนื่องนะครับผมค่อนข้างที่จะ smooth นะครับผมลูกกระสุนคลายปลอกอย่างชัดเจนนะครับผมช็อตสุดท้ายนี้เหมือนปืนจะเริ่มเข้าสู่สมดุลแล้วนะครับผมสไลด์กลับมาแขวนปกติเลยนะครับผมโอเค เป็นปืนที่ยิงสนุกมากนะครับผมแต่ว่าสไลด์ค่อนข้างที่จะ หนักนิดนึงอาจจะเป็นช่วงของของสไลด์ที่ ที่แคบนะครับแล้วก็ ตัว คันแขวนสไลด์นะครับผมคันล็อกสไลด์ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะแข็งนะครับเราจะกดลงยากนิดนึงนะครับผมก็อาจจะต้องใช้ลักษณะของการดึงสไลด์ช่วยนะครับผมด้านหลังตรงนี้จะเป็น safety นะครับสามารถที่จะเข้า safe ได้นะครับลองทดสอบยิงดูสักชุดหนึ่งนะครับห้านัดนะครับลำกล้องรู้สึก ร้อนๆนะครับผมร้อนๆลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ โอเค โอเค โอเคสวยงามครับผม Retay 84FS นะครับผม รุ่นนี้ค่อนข้างที่จะ ยิงสนุกยิงเพลินนะครับผม grip สวยจริงนะครับผมมีลาย marking ของ Beretta นะครับผมเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บสะสมมากนะครับโดยเฉพาะรุ่นที่เป็น grip ไม้แล้วมี marking ของ Beretta แบบนี้นะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อมาหาเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เดอะวันบีบีช็อป ดอท คอม ผมตู่ The One ขอบคุณที่ติดตามชมขอบคุณครับ สำหรับ Tip and Trick นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำในเรื่องของการถอดประกอบแล้วก็ทำความสะอาดปืน blank gun นั่นเองนะครับผมซึ่งปืน blank gun ของ Retay นะครับผมจะมีหลักการถอดคล้ายๆกันนะครับผมโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมอันดับแรกต้องทำการปลดในส่วนของ magazine ออกก่อนเสมอนะครับผมในทุกรุ่นนะครับผมเช็คดูนะครับผมในส่วนของรังเพลิงว่าไม่มีลูกกระสุนหรือว่ามีอะไรค้างอยู่ข้างในนะครับโอเค ตัวนี้นะผมจะเป็นตัวก้านที่ทำหน้าที่ล็อกในส่วนของเวลาที่เราต้องการถอดสไลด์นะครับผมมีสองเทคนิคนะครับผมอาจจะทำการหมุนแล้วทำการดึงออกเลยนะครับผม อีกเทคนิคหนึ่งนะผมจะเป็นเทคนิคที่ เราจะใช้ในกรณีที่เราจะ ทำการประกอบกับนะครับผมก็คือการ ดึงสไลด์นะครับผมให้ถอยมาหน่อยหนึ่งนะครับถอยมาหน่อยหนึ่งแล้วใช้คีมนะครับ จับในส่วนของ นะครับ guide rod ตัวนี้ไว้นะครับผมแล้วก็ ยกออกมานะครับผมเจ้าตัวนี้ก็จะ หลุดออกมาแบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็ปล่อยคีมออกธรรมดานะครับ ดึงสไลด์กลับมาด้านหลังนะครับผมให้สุดนะครับแล้วยกออกทางด้านท้ายนะครับผมลักษณะดังนี้ นะครับ เราก็จะได้ส่วนของ guide rod สปริง guide rod แล้วก็ส่วนของลำกล้องนั่นเองนะครับผมกระบอกนี้เป็นปืนที่เราทดสอบยิงเมื่อสักครู่นี้นะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มมีในส่วนของคราบเขม่านะครับผมหรือว่าคราบดินปืนที่อยู่บริเวณลำกล้องตรงนี้นะครับสังเกตเห็นว่ามีรอยดำติดที่บริเวณมือของผมนะครับผม ในกล่องของตัวปืนนะครับผมจะมีตัวนี้นะครับผมเป็น น้ำยาสำหรับ ทำความสะอาดปืนเรียกว่า gun oil นะครับผมซึ่งเราสามารถใช้ น้ำยาที่ทำความสะอาดปืนจริงยี่ห้ออื่นๆก็ได้นะครับผมแล้วก็เขาก็จะมีแส้ตัวเล็กๆมาให้นะครับผม ส่วนตัวที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นอะแดปเตอร์สำหรับกรณีที่เราต้องการยิงกระสุนพลุไฟซึ่งบ้านเรายังไม่มีจำหน่ายนั่นเองนะครับผมแล้วก็ในกล่องก็ยังมีในส่วนของคู่มือด้วยนะครับโอเค นะครับเราก็หยดน้ำยาเนี่ยนะครับผมใส่บริเวณแปรงหรือว่าใส่บริเวณรังเพลิงแล้วก็ทำการนะครับผมเช็ดนะครับผมลักษณะดังนี้นะครับเช็ดทำความสะอาดนั่นเองนะครับผมอ่าเป็นการทำความสะอาดในส่วนของรังเพลิงนะครับผมให้ลูกกระสุนเนี่ยนะครับขึ้นแล้วก็ smooth นั่นเองรวมถึงบริเวณด้านข้างที่เป็นร่องสไลด์พวกนี้เราก็ควรที่จะนะครับหยอดน้ำมันนะครับ หยอดน้ำมันลงไปด้วยนะครับผมทับไม่ดูนะครับ ก็จะมีการใช้น้ำมัน นะครับร่องสไลด์นะครับผมสไลด์ก็จะได้ลื่นนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ รังเพลิงนะครับผมแล้วก็ใช้นะครับ ตัวแส้นะครับผม มันจะเข้าได้ไม่ลึกนะครับผมเพราะว่าตัวปืนมันจะมีระบบป้องกันไม่ให้ใส่กระสุนจริงนั่นเองนะครับผม โอเคทีนี้มาดูในส่วนของวิธีการประกอบกับนะครับผมวิธีการประกอบกับนะ เราก็จะเริ่มที่ในส่วนของ guide rod แล้วก็สปริงนะครับนะครับสังเกตส่วนโค้งบริเวณนี้นะครับผมให้อยู่ด้านล่างนะครับผมใส่เข้าไปให้สุดนะครับ เจ้าตัวสไลด์ตามมานะครับ สไลด์ตามมาให้ลงล็อกกันนะครับผม แบบนี้นะครับในจังหวะนี้ถ้ามีการเหนี่ยวไกไปแล้วนะครับผมถ้ามีการเหนี่ยวไกไปแล้วนะครับผมจะต้องทำการนะครับง้างนกลงเสียก่อนนะครับถึงจะประกบในส่วนของสไลด์เข้ามาได้นะครับส่วนของสไลด์เข้ามาได้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอน เสร็จแล้วนะครับผมชิ้นส่วนนี้นะครับผม วิธีการประกอบกับนี้นะครับสามารถใช้ได้กับปืนของ Retay หลายๆรุ่นรวมถึง Retay Beretta ด้วยนะครับโอเค นะครับสไลด์นะครับดึงกลับมาให้เห็นปลาย guide rod นะครับผม ใช้คีมนะครับผมจับไว้นะครับ แล้วปล่อยส่วนของสไลด์นะครับลักษณะดังนี้นะครับ นะครับดึงช่องว่างตรงนี้จะ โบโบแบบนี้นะครับเราก็ทำการใส่นะครับ ตัวบากที่เป็นชิ้นส่วนเรียบตัวนี้นะครับผมจะหันไปด้านหน้าของปลายกระบอกปืนนะครับผม ใส่เข้ามานะครับผมให้สุดให้ตรงให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ปล่อยในส่วนของคีมที่จับตัว guide rod ไว้นะครับผม เป็นอัน เสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับการถอดประกอบปืน blank gun Retay 84FS นะครับผมก็ หวังว่าข้อมูลนี้ก็จะมีประโยชน์กับท่านที่ได้ชมขอบคุณครับ